สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้อยู่กับวินิดาอีกแล้ว อยู่ทุกคลิปทีนี้วันนี้นะครับเราจะมาแต่งหน้าสไตล์โอป้า
โอป้า
เพราะว่าเราไปเห็นนะครับมีคนแต่งหน้าโอป้าแล้วแบบเปลี่ยนไปเยอะมากก็เลยอยากจะรู้ว่าหน้าตัวเองเนี่ยมันจะเป็นโอป้าได้หรือเปล่า
อืม แต่งจากอากงเป็นโอป้า
ใช่คิดว่าจะแต่งได้ไหมหน้าอย่างนี้จะเป็นโอป้าได้ไหม
เออ น่าจะได้ต้องลองดูอ่ะ อันนี้คือไม่เคยแต่งหน้าผู้ชาย ก็ไม่รู้ว่าแต่งหน้าโอป้ามันแบบต้องประมาณไหน
แต่เราเคยแต่งหน้าให้ผู้หญิงนะ
เออแต่งเป็นอะไรแต่งเป็นอะไรแจ็คสเปโร่
สวยมาก แจ็คสเปโร่
อันนี้ก็คือศึกษามาจากคลิปเขานั่นแหละ ที่แต่งหน้านี่อันดับแรกเราก็จะต้องบำรุงผิวก่อน
อืม
ง่ายๆเลยเพราะว่าถ้าหน้ามันแห้งนี่มันจะแต่งหน้าไม่ติดนะคะ
หน้าแห้ง
เป็นแบบมอยเจอไรเซอร์อะไรก็ได้ เพื่อให้แบบมันชุ่มชื้น ต้องระวังแบบสันดั้งนิดนึง
อืมเพราะว่าดั้งนี่แบบว่าคือดั้งธรรมชาติไงครับก็เลยต้องระวัง
โอเค <laughs> ในธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติที่หมอทำให้
ธรรมชาติอ๋อ หมอทำให้แบบธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติมาก
น่าจะต้องเป็น บี บี ครีมนะคะ
ใช่
ก็ผู้ชาย <laughs> พูดตามเขามากเลยนะ ผู้ชายเขาไม่ค่อยใช้รองพื้นใช่ไหมมันจะเยอะไป
<laughs> เออ
แล้วก็เอาแค่ บี บี ครีม
เดี๋ยวจะแต่งลำบากนะครับ นี่เลย
โอ้โห
เราไปเอาที่คาดผมมาใส่
ทา บี บี ครีม
ทา บี บี ครีมเพื่อให้หน้าแบบว่ามีความใสมากขึ้นนะมันก็จะปกปิดพวกรอยดำโอ้ใช้แปรงด้วยเว้ย
อ๋อใช้แปรงมันก็จะได้แบบเกลี่ยได้เข้ากัน
ใช่เพราะปกติเวลาผมแต่งก่อนถ่ายคลิปก็ใช้มือครับ
หน้ามันก็จะดู bright ขึ้นนะคะ
เป็นไงแค่นี้ก็หล่อแล้ว
ปึ๊บ
พูดไม่ออกเลยทีเดียวคนแต่ง
<laughs> รู้สึกผู้ชายทานิดเดียวก็ได้แล้วอะ
มันไม่ต้องหนามาก
เออ เพราะว่าถ้าทาเยอะมันจะแบบดูไปคนละงานละ น่าจะโอเคแล้วแหละประมาณนี้
ต้องทาคอได้ไหมครับ
เออใช่ เดี๋ยวมันจะหน้ากับคอไปไปคนละทาง
อืมเขาจะให้เราเป็นแบบเทาไงสายเทาแล้วก็แบบเดินไปในพวกกระสืออะไรเงี้ย
เกาหลี
บีบีเสร็จแล้ว
มาแบบว่ากบเกลื่อนสร้างอารยธรรมนะคะ
ด้วยคอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์ รอยใต้ตานะคะ จะใช้คอนซีลเลอร์ที่มันเป็นสีออกชมพูชมพู มันจะทำให้สว่างมากขึ้น
ให้มันดูไม่หมองคล้ำ
ใช่ ก็ใช้แบบโทนชมพูดีกว่า
สีชมพูหน่อยเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นโอป้าหรือจะออกมาเป็นงานงิ้ว
ต้องดูว่าจะได้ไปงานไหน
กำลังจะไปออกงานที่เกาหลีอะไรเงี้ยครับแต่ไม่แน่อาจจะได้นั่งได้นั่งเครื่องไปเมืองจีนอะไรเงี้ยครับไปแสดงงิ้ว
<laughs> เนี่ยสว่างแล้ว
เป็นไงครับสุดยอดเปล่า
ต่อด้วยกบรอยนะคะ เพราะว่าโอป้านี่เหมือนหน้าไม่เคยเป็นสิวหรือว่า
เริ่มจะใช้เยอะจนหมดแล้วนะครับเพราะว่า
เราต้องแบบเอาให้
รอยสิวเยอะเวอร์
เอาให้เป๊ะที่สุด อี้ เสร็จแล้วก็เราจะมาทาแป้งฝุ่นค่ะเซตให้ทุกอย่างมันอยู่กับที่
โบะครับ
แล้วก็ตบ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 เข้าไปเลย
โบะให้มันเรื่องอะไรเซ็ตเครื่องสำอาง
เซตให้มันแบบเออ
ให้มันสม่ำเสมอให้มันแบบไม่มันให้มันแบบนั่นแหละให้มันเท่าๆกันให้มันแบบเออ
ให้มันเซตตัวเท่ากันโอ้
อู้คือ หล่อเวอร์ เกาหลีเวอร์ยังยัง
เกาหลีเวอร์หล่อภาษาเกาหลีว่าไงอะไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ใช่ติ่งเกาหลีกันเท่าไหร่นะครับใครรู้ก็บอกหน่อยว่าหล่อภาษาเกาหลีอะไรรู้จักแต่พาโบ
พาโบแปลว่าอะไร
โง่
จริงเหรอ พาโบ
แต่ว่ามันเป็นพาโบแบบจะว่าแบบโง่แบบน่ารักก็ได้พาโบ
อ๋อพาโบเขาต้องทา คิ้วการเขียนคิ้วให้ดูมีคิ้วแบบไม่เหมือนเขียนคิ้ว
โอ้โหเขามีแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
งงไหม เอออุ้ยตายแล้วอะไรหล่น
อ้าว
อะไรเครื่องสำอางหล่นนี่นะคะก็คือมันเป็นสีเข้มที่สุดที่มีตอนนี้อ่ะคือสีน้ำตาลเข้มต้องมาดูว่ามันจะแบบเข้าได้หรือไม่
ใช่ นะฮะ จะพอเข้าได้ไหม
เหมือนกับถมคิ้วให้มันดูหนาแน่นมากขึ้นเข้มๆแบบคมเข้ม
อย่าทำคิ้วผมเบี้ยวนะครับออกมาเป็นปิงบอกรักผัวไม่ได้นะ
<laughs> ปลิงเขากำลัง in trend ไม่ใช่เหรอคิ้วปลิงอ่ะมันก็ไม่เบี้ยวนะแต่รู้สึกว่าขนคิ้วเยอะมากจริงๆอ่ะ
จริงเหรออยากเห็นเวอร์
เออ มันต้องแบบมีการกันออกนิดนึงหรือเปล่าเราจะต้องเขียนตาก่อน
เขียนตาด้วย
ใช่ อันนี้คือก็คือดูมาจากคลิปเขานั่นแหละ
โอ้โหคนเกาหลีเขียนตาด้วย
เขาจะแบบว่าเพิ่งรู้ว่าผู้ชายก็แต่งตาใช่ไหม ก็จะใช้สีแบบอ่อนๆ คือสีดูเป็นธรรมชาติ เป็นการแต่งตาให้ดูมีขุมตา เออ จะดูมีเบ้าตานิดนึง
เออมันก็จะมีมิติแบบ
มีอ่ามิติ
เราต้องแบบช่วยแปลไทยเป็นไทยอีกทีนะครับเพราะว่าเขาจะใช้คำว่าขุมแต่ผมจะใช้คำว่ามิติอะไรเงี้ย
ใช่ ขุมตา ดู smart man handsome
มันจะดูหน้าแบบมีโครงมากขึ้นมันจะคม
โอ้ยถูกต้องค่ะ
ระวังเลือดออกนะครับเพราะว่าหน้าเริ่มคมแล้วนี่
โอ้
ไม่ค่อยจะอวยตัวเองเท่าไหร่
เกาหลีเขาจะมีแบบเขียนขอบตาด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้แบบอายไลเนอร์หรือเปล่า
ต้องมองใช่ไหมมองขึ้นนะ
<laughs> อยู่เฉยๆก็ได้
นี่คือเขียนตาเหรอ
เขียนตาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบกรีดตาแบบผู้หญิงไงคือเขียนเอาสีเข้มทำให้มันดูแบบตาชัดขึ้นน่ะคือผู้ชายจะจักกะจีกับขั้นตอนแบบนี้มาก
อ๋อ มันแบบไม่ถนัดเลย natural โอป้าซาลังงา
ใช่ลุคลุคธรรมชาติสลังงาคืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนสลังเฮโอมั้ง
กระดังงาหรือเปล่านั่น โอปป้าแบบธรรมชาติคือตื่นนอนมาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะต่อไปก็จะไฮไลท์
ไฮไลท์เฮ้ย
ที่จริงของผู้ชายจะไฮไลท์มันจะแบบไม่ต้องมีกากเพชรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
แต่นี้มันจะมีนิดนึงอะ
ใช่เพราะเราใช้ของผู้หญิงไง
ใช่วาวาวเงาเงาเหมือนหน้าปลาทูอะไรแบบนี้มีการเหลาหน้า
เหลาหน้าให้ดูแบบตอบลงเหมือนไปฉีดโบท็อกมาอะไรอย่างงี้
จะเป็นการ ใช่ ใช้ bronzer นะคะเป็นแป้งสีเข้มๆนั่นเอง
มาเอาไฮไลท์ให้แบบตอบเลยเหมือนคนกำลังแบบลดความอ้วนติดยา
เหมือนแบบอย่างนี้หน้าหน้าตอบอย่างนี้ อันดับแรกก็นี่เลยหน้าผากค่ะ เก็บเข้าไป หลักการแสงและเงา ถ้าหน้าผากมันสว่าง มันก็จะดู
เถิก
เถิกเออ เราก็ต้องทำให้มันเข้มๆขึ้น ซึ่งเราทำเองได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้
หัวเราไม่ไม่เถิกนะ ไม่เถิกน้อย
เนี่ยของเนี่ยของตัวเองอะ
อ๋อเหรอ
รู้สึกพื้นที่มันกว้าง
ไปกับครึ่งหัวเหมือนกันนะน่ะทุย
ว่า
นั่นก็เกินไป นั่นแมนจูหรือเปล่า
แมนจูข้างแก้ม
ข้างแก้มนี่แหละ จุดนี้แหละจะทำให้ผมผอมลง
ทุกอย่างจะต้องมีติมิ มีมิติ
มีติมิปูหูด้วย
ใช่
เพื่อให้หูลึกใช่ไหม
คือมันเริ่มมาจากตรงนี้เลยไง เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีมันจะขาดหายไปนะคะ
<laughs>
ไลท์เงาที่กรอบหน้า ให้ดู
ชัด
หน้าคมชัด
ว่าคนที่แบบหน้าคมชัดหรือมีโครงชัดๆเงี้ยมันจะถ่ายรูปออกมาได้หล่อมาก
ไลท์ดั้ง
ไหลดังด้วยอ๋อ
เออ ต่อให้มีดั้งอยู่แล้ว มันต้องมีมากขึ้นไปอีก
มากกว่านั้น
อืม เพราะเกาหลีเขาก็ส่วนใหญ่จะมีดั้งกันใช่ไหม แต่ว่าก็ต้องไลท์ดั้งใช้สีเดียวสี
ใช่
bronzer นี่แหละ
มาทาลิปมันครับปากแห้ง เฮ้ยน้ำลายออกมาแล้ว น้ำลายออก ได้จับน้ำลายพี่กันเป็นครั้งแรก ได้อเมเลสไปย่อย
ทำไมเรียน
ไปย่อยน้ำตาลที่มือ
ไม่รู้มันจะเหมือนโอป้าหรือเปล่า ต้องไปเซ็ตผม ถ้ามองด้วยตานะ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เวอร์มากไง แต่มันเป็นแบบธรรมชาติ ฉันก็ต้องไปเซ็ตผมดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อ่ะ เดี๋ยวลองไปเซ็ตผมดูก่อนนะครับ
เออ
사슴같이 예쁜 누나의 princess 나를 보고 비웃는 게 너무 시크해 미친 거 아닐까 자연민 특이해 특이해 내게 완벽한 그대여 나의 뮤즈 둘이 편해 원.
안녕하세요.
안녕하세 요
저는 กัน입니 다
อุ้ยทำไมพูดได้
มัว
จริงเหรอ คิดว่าพูดได้จริงๆนะนานึน
มัวพูดไม่ได้ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับลุคเกาหลีที่พี่ฝ้ายแต่งให้เรานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกาหลีหรือเปล่า แต่เป็นเกาหลีแบบธรรมชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้เขียนตาเลยเวอร์เหมือนที่เขาไปขึ้นบนเวที
อืมใช่ เกาหลีแบบเดินช้อปปิ้งทั่วไปนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
ใช่ ใช่ ไม่ใช่แบบว่าไอดอล
ไอดอล
พวกแบบ ก็อตเซเว่น หรือว่า
เฮ้ยแต่บางทีก็อาจจะเหมือนก็ได้นะ
เอ็กโซ หรือว่าอะไรอย่างงี้ แต่ก็ไม่แน่
เพราะดูผมผมก็มาเต็มอยู่ไง
เออ ผมก็แบบจะเซต
เออ
ค่อนข้างที่จะแบบฟูๆขึ้นมานะครับ เพราะผมยังแสกกลางไม่ได้ผมสั้น เอาที่มันแบบมี volume ขึ้นมาเฉยๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินกับหน้าโอป้าของผมนะครับ
หมั่นไส้
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ เพียงแค่คลิกของท่านนะครับ มันจะช่วยผมได้เยอะมาก อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ
อยากรู้ว่าเหมือนหรือเปล่า
อยากรู้ว่าเหมือนหรือเปล่า
เออ
เพราะฉะนั้นลองคอมเมนต์ดูนะครับ ว่าพอเป็นโอป้าได้หรือเปล่า บอกมานะครับว่าพอจะมีราศีโอป้าจับได้ไหม
พอจะ เป็นได้หรือไม่
อืม
คิดชื่อเกาหลีแบบขำๆไหมนะ
เออ ขอชื่อเกาหลีแบบขำๆครับ โอป้าอะไรดี อย่างเช่น
กันชูฮี
กันชูฮี อันนั้น อันนั้นไม่น่าอันนั้นอาจุมา
อ่ะอันนั้น <laughs> อาจจะ
อันนั้นอาจุมาละ กันจุกิ อะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อกันจูกิ
อารมณ์มาหรือว่ากงกันอะไรเงี้ย กงกันกงเกวียน ก็ลองคิดไว้ดูแล้วกันนะครับว่าเออชื่อเกาหลีไหนน่าจะเหมาะกับคนชื่อกันนะขอให้มีคำว่ากันแล้วกันนะครับก็ฝาก subscribe พี่ฝ้ายด้วย
Subscribe
ใช่แล้วก็ subscribe ผมด้วยแล้วอันยองฮีคโยโซโย
안 녕히 안녕 히
ยะ อันยองฮีคเยเซโย
안녕히 계세요 มีความเคาะ
บายบายครับ พูดมั่วมาก